พิมณี พิมณี แม่จะอยู่ไหนเนี่ย
ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ มาแล้ว
เสด็จแม่
อ้าว ไหนใครบอกดวงแก้วเลิกเล่นลิเกแล้วไง
เฮ้ย
ใช่เหรอ
ไม่ใช่
ไม่ครับ
พิมณี
เอาไม้ให้เสด็จแม่หน่อย
โอ้โหไม่เหม็นมาก ไม่คิดจะล้างไม่คิดจะเช็ด
อืม
ไม่ยังเหม็นขนาดนี้เลยแล้วจะเหม็นขนาดไหนโดยเฉพาะตัวนี้
หมายถึงอะไร
คนละตัวกันแม่
กางเกงในไม่ใส่แล้วนั่งไงอะ
ผมแสดงว่ารู้เมื่อกี้ยืนดูเกงในหนูอยู่หรอแม่
เสด็จแม่
ขา
นี่ไงเสด็จพ่อเสด็จแม่มาแล้วพี่ค่ะมาประทับด้านบนก่อนพี่ค่ะ
ทุกคนอยู่ในความสงบห้องเฮาเสด็จเลย
เฮ้ย
เชิญพระนางติวเซียน
เจ้าไทยไม่ใช่เจ้าจีน
ต้องประคองมั้ย
คองประคอง
เดี๋ยวก่อนฉันรู้สึกว่าฉันเหมือนหมอนข้างมากเลย หมอนข้างปักเพชรอะ
ประคองแม่หน่อย
ประคอง
อ๋อเดี๋ยว
แม่หน่อย
กระโปรงมันดึง
ค่อยขึ้นทีเดียวเสด็จแม่ ขึ้นไปแล้ว
คุณแม่ต้องไปรับรางวัลก่อนนะ
ลงก่อนพี่ค่ะ
ลงก่อนแม่ ขอบคุณนะ ลงกระโปรงหน่อย
ศรรามผมคิดว่าตอนนี้แขกรับเชิญมาบ่อย
ด้านนู้นพี่ค่ะด้านนู้น
ทางด้านซ้าย
ด้านไหนคะ
ซ้ายมือซ้ายมือพี่
แม่ทางด้านนี้ค่ะขอบคุณครับ
ซ้าย โอ้
โอ้
เดี๋ยวก่อน
ได้รางวัล
ใครให้อ่ะ
มีรายชื่อ
ขอบคุณนะครับ
ติดอยู่ รับไปก่อนพี่ค่ะ
อะค่ะรับไปก่อนนะคะเขาได้ด้วยเหรอ ใครให้คะนี่
ไม่เป็นไร
พี่ลูกอิน FC พี่แบงค์นะคะกราบขอบพระคุณพี่ลูกอินมากๆเลยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
นี่เสด็จแม่
ขออนุญาตถ่ายรูปด้วยเสด็จแม่
พี่เสด็จพ่อกับเสด็จแม่
เร็วเดี๋ยวเสด็จแม่จะเอาเงินทั้งหมดนี้นะคะไปบริจาคให้บาร์โฮส
แม่
เพราะว่าเสด็จแม่มองว่าเราหากินรายวันไปแล้วก็เอาตรงนี้ไปใช้
คุณแม่
ทำไม
พาหนูไปด้วยคนได้ไหม
แม่ เราผู้ชาย
ยังเรียกหาเมียอยู่เลยเมื่อกี้นี้
เมียพิมณีสิ
อะไรยังไง
แม่มาประทับด้านบนเถอะ
วันนี้เธอจะไปประมูลกับฉันไหม
แม่ด้านหน้าเวทีด้วยครับแม่ค่ะ
น่าจะให้ขึ้นมาก่อนแล้วค่อยให้ลงอีกรอบ
ไปทรมานเขา
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณรางวัลน้ำใจนะครับ
ขออภัยขออภัยฮะย่ อไม่ค่อยได้ข้อเข่าไม่ค่อยดีครับ
ครับ
ทีนี้ได้ยินเสียงดังแก๊บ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 อยู่ตลอดเวลานะคะ ก็กราบขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลามาดูในช่วงนี้นะคะ จริงๆแล้วช่วงนี้นักร้องจะหลับแล้วค่ะยืนอยู่ข้างๆจะหลับแล้ว
ปกตินอนกี่ทุ่มพะยะค่ะเสด็จแม่บรรทมกี่ทุ่ม
บาร์โฮสก็ปิดก็ไปก็หลับแล้วกลับบ้าน ตลาดวาย
ประคองหน่อยเร็วคุณศรราม
มา
ใครคะ
ทำลิฟต์ไม่ทันพะยะค่ะเสด็จแม่วันนี้
นี่อะไรกันเนี่ยฮะสุภสิทธิ์สอนสิงห์เกิดเรื่องอะไรขึ้นลูก
เอาเสด็จพ่อช่วยด้วยนะ
ลูกๆเราทะเลาะกันเรื่องอะไรอ่ะ
เสด็จแม่ลูกหนูเสียหายหมดแล้วลูกหนูถูกไล่ปั้มมา
เดี๋ยวก่อน ในนี้ใครเป็นผัวฉันเนี่ย
นี่ไง
มีบรรยากาศเหมือนบาร์โฮสอีกแล้ว ใครเป็นผัวฉันเอาออกมาเนี่ย พี่แบงค์บอกกับแม่ว่าให้แม่เล่นเป็นอะไรนะ
เป็นเสด็จแม่พะยะค่ะ
อ๋อพี่คิมรับรางวัลด้วยฝั่งนู้นลงไปอีกรอบครับ ลงไปอีกรอบ
พูดจริงหรือพูดเล่น
จริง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 
จริงจริงจริงครับ
จริงเหรอคะ
จริงครับฝั่งนู้นครับ
จริง ประคองแม่หน่อยประคองแม่หน่อย
อันนี้มี
เริ่มออกปากแล้วร้องโอ้โห
ถ้าเอาแบงค์20ให้ฉันแล้วจะให้ฉันเดินก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บไปนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ฉันจะเอา 10,000ไปเคลี้ยงใส่ ยังไง
ไหนไง
ด้านข้างเวที
ไปแล้วเนี่ย
เกรงใจไม่ใช่อะไรคือเกรงใจวงนี้นะคะเดินลงมาอย่างกรรมกรโคโมโดวางไข่
มี
โอ้ยชุดนี้มันก็ ใครที่อยากชอบลิเกชอบไปนะคะแต่อย่าเป็น มันไม่ได้เป็นง่ายๆเลยฉันเหมือนผีอำมากตอนนี้
นานๆใส่ไงจะแบบว่า
ขอบคุณค่ะ
แม่เขาคงไม่ถนัดจริงๆอ่ะ
ขอบคุณนะคะ
ทำไม
ไม่เห็นแม่เขาเดินไงใส่ชุดลิเกแม่แกเดินเงี้ย
ล้อเล่น
ชุดมันไอ้นี่ไงตีนไง
กระโปรงมันตึง
คุณแม่เดี๋ยวก่อนสวัสดีคุณแม่แม่นะคะ ถ้าแก่กว่าดิฉันก็คุณแม่แม่นี่แหละถ้าวันไหนแก๊งนี้ไม่มาเนี่ย ไม่ใช่ไม่ว่างนะ
ทำไม
ไม่อยู่แล้ว
ไม่อยู่บ้านไม่อยู่บ้าน
ไม่อยู่บ้านแล้วคุณแม่ค่ะ คุณแม่นั่งพื้นเลย ดิฉัน เหมือนค้ำหัวผู้ใหญ่ยังไงก็ไม่รู้นะคะ เห็นแล้วอยากจะติดกาวฟันปลอมของดิฉันเหลือเกินรอแป๊บหนึ่งขึ้นขึ้นลงลงเมื่อไหร่เธอจะทำลิฟต์เอาจริงๆบันไดเลื่อนก็ได้อะ
มาเลยอ่ะ ไม่กี่ขั้นเองพะยะค่ะเสด็จแม่เสด็จแม่ก็ยังแข็งแรงอยู่อย่าบ่นสิพะยะค่ะเดี๋ยวเขารู้
แม่เขาเห็น เขาจะให้ทำลิฟต์เขาเห็นโรงลิเกเราเป็นเซ็นทรัลมั้ง
ไม่มีเรื่องอะไรกันลูกให้บอกพ่อกับแม่มาสิ
เอาก็ลูกหนูถูกสอนสิงห์ก็ไอ้หื่นกามเนี่ยไล่ปั้มมาเนี่ยลูกหนูเสียหายหมดแล้ว
ฮะ จริงๆหรือเปล่าลูกสุภสิทธิ์สอนสิงห์
เสด็จพ่อกระหม่อมฉันน่ะเป็นห่วงเสด็จพี่กระหม่อมฉันจะมาสอนเพลงดาบเพลงทวนให้เพราะเห็นว่าเสด็จพี่ต้องขึ้นครองราชย์แต่เสด็จพี่น่ะฟังกระหม่อมฉันที่ไหนแล้วกระหม่อมฉันก็เลยโมโหเลยแกล้งไล่ปล้ำมานิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองนะพะยะค่ะ
เอ้า ต้องอย่างนั้น อ๋อน้องเขาแกล้งมาพี่กับน้องเล่นด้วยกันจะเป็นไรไปเล่า
จะมาเล่นอะไรเลยเสด็จพ่อเสด็จแม่ดู
จริงไหมแม่มึง
ปากลูกหนูนี่มันจูบปากลูกหนูด้วยเนี่ย
ไม่เป็นไรลูก สมัยนี้สายวายกำลังมาลูก ทำอะไรลูกก็ถูกเสมอสำหรับแม่
แม่เขาสายวายนะ
วายอะไรอ่ะ
หัวใจวาย
วายชีวา
ใช่
โอ้แม่มึงขำแม่ชอบ แม่มึงชอบ
แม่ขำอร่อยเลย
กูไม่น่ามาเลย
เออ
สายวายสายวาย
เสด็จพ่อไม่เอาอ่ะเสด็จพ่อต้องช่วยด้วยนะมันไล่อยู่ไม่ได้นะ
พี่กับน้องเล่นด้วยกันไม่ได้เสียหายอะไรเพราะสืบต่อไปในภายภาคหน้าเจ้ามีพระคู่มั่นที่จะต้องแต่งงานแล้วนะลูก
มันเล่นไม่ได้ ฮะ คู่มั่นเหรอ
ใช่
มันไม่ได้คู่มั่นอะไรล่ะเสด็จพ่อลูกไม่ยอมนะลูกไม่คู่มั่นไม่ได้ลูกไม่พร้อมลูกไม่พร้อมแต่งงานลูกต้องการมี
พี่ มันต้องมีคู่ คู่ครองมันต้องเกิดขึ้นเพราะว่ามันไม่ได้ผิดแปลกอะไร
นะ
ไม่
โอ๊ยเปลี่ยนอะไรเปลี่ยน
เปลี่ยนไหม
เปลี่ยนตัวเล่นเนี่ยนี่เสด็จแม่เสด็จพ่อเขาเป็นอะไรนะ ตายแล้ว
เนื้อเรื่องมันเป็นยังไงนะบอกก่อนทำไมกลายเป็นอย่างนี้กันไปหมดทั้งวง
ลูกกับลูกทะเลาะกัน
ไง เนี่ยเนื้อเรื่องไงเดี๋ยวเสด็จพ่อเขาโดนสาปเขาจะเป็นงูกิงกอง
ไม่ใช่
ไปแดกหัวพ่อมึงไงล่ะ ฮะ
เสด็จพ่อมาเอาแล้วคู่มั่นอะไรอ่ะ
เสด็จพ่อ
ก็ต้องมีคู่มั่น
เสด็จพี่มีพระคู่มั่นต้องแต่งงานมีเมีย
ต้องแต่งงานลูก
อ้าวแบบนี้เสด็จพี่สุภสิทธิ์ก็อดมีผัวเลยสิพี่ยะค่ะ
โอ้ยนี่ผ่านหน้าพ่อไปโดนหน้าแม่เองแล้วนะ
เสด็จแม่ไม่อดเสด็จพ่อก็ไม่อด
พ่อไม่อดแม่ก็ไม่อดหรอกลูก
เพราะว่าเดี๋ยวจะไปไหนกันต่อนะพี่ยะค่ะ
ยังไง
เดี๋ยวจะพาไปไหนกัน
อ้าวอย่าลืมเรียงลังเลเขาหาว่าเราไปจริงเหรอ
ไม่ใช่อะไรนะจำบทไม่ได้
เสด็จแม่ชื่ออะไรพระเจ้าค่ะ เอาอยากรู้
ถามนี่ถาม
เดี๋ยวก่อนลูกฉันชื่ออะไรฉันยังจำไม่ได้เลย
ชื่ออะไรก็บอกฉันชื่ออะไร
อินมานี โอ้ยให้เขาพูดเขาก็ไม่พูด
แม่เสด็จแม่ชื่ออะไรพี่ยะค่ะ
มันดีลูกฉันชื่อ สุภสิทธิ์
ครับ
กับสอนศิลป์
โอ้ สุดยอด
แล้ว
อ้าวผัวชื่ออะไรผัว
เสด็จพี่
ผัว
ท่านพี่
ว่าไงจ๊ะ
ไม่ใช่เรื่องนั้นแล้วหนูคนละเรื่อง
เสด็จพ่อมามั่นเองก็แต่งเองไปแล้ว
เราแต่งงานมีเมียแล้วเสด็จพี่
ไม่อยากแต่งอะ
เลิกเป็นเลย
มีคู่ครองได้แล้วลูกอายุสมวัยแล้วพ่อกับแม่อยากอุ้มหลานแล้วนะ
ไม่อยากแต่ง อุ้มหลานเลยลูกหนูยังไม่แก่นะลูกไม่แต่ง
ไม่แก่อะไรอีกจะ8 อีก 3 ปีจะ80แล้วนะเนี่ย
แม่
หมายถึงเสด็จพี่เหรอ
แม่
โอ้โห
ไม่ใช่
นี่แม่มาให้คนอื่นอำทั้งนั้นเลยเนี่ย
ชอบมาก ชอบมากๆสนุกมาก เคยคือเคยดูในออนไลน์ไม่เคยเห็นของจริงพอเห็นของจริงฉันมีความรู้สึกว่าโอ้โห นี่คุณเรียงกันมาอย่างนี้เลยอะแล้วได้ใกล้ขนาดนี้โอ้โหบุญ ของฉันจริงๆบุญที่ได้เงินบุญของฉันจริงๆ
บุญ อ๋อ เอาใจหายมาก
บุญของฉันจริงๆ
นะลูกนะ
จะแต่งก็ได้แต่ว่าไม่พร้อมขอประพาสป่ากับแอนจี้สัก7 วันได้ไหม
จะขอออกประพาสป่า
ใช่
อ้าวอยากทำอะไรก็ทำตามใจเจ้า
เดี๋ยวเสด็จพ่อเสด็จพี่จะไปประพาสป่าอีกแล้ว
พี่เจ้าจะออกประพาสป่า
เดี๋ยวลูก
แล้วไปกับไอ้เปียกเนี่ย
อุ้ยตายแล้วเขาชื่อเปียกชื่อแองจี้ไหมคะ
แอนจี้
เพคะ
คราวที่แล้วลูกฉันแอบเข้าไปประพาสป่าเดียวกันมา
อันนั้นไม้ป่าเดียวกัน
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ลูกไปประพาสป่าเดียวกันอีกแล้วเหรอลูก
ก็ใจลูกหนูมันเป็นผู้หญิงไงลูกหนูก็อยากได้ผู้ชายอ่ะ
ลูกเข้าไป ในเขตป่าสงวนหรือลูกออกมารับข้างนอก
ห้องไม่ได้
เสด็จแม่ต้องถามเสด็จพ่อนะพี่ยะค่ะ
ไม่ใช่
เอ๊ะ
คนนี้
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอาจริงนะ
ครับ
ไอ้ที่เขาอำกันเนี่ยมันใช่ใช่ไหม
บอกเขาไปสิเราเป็นผู้ชายไหม
ใช่ทั้งหมด
เสด็จพ่อไม่ปฏิเสธเลย
เออ เรามันก็ต้องใจกว้างอะเนาะสมัยเนี้ยมันโลกเปิดกว้างแล้ว
อ่า
เวลามันไม่ได้เสียหายอะไรนะ
ใจกว้างให้ลูกเป็นแบบนี้
เออก็ดีแล้วลูกเป็นแล้วไม่ได้เดือดร้อนหัวพ่อใครอะเนาะ เออ เอาเถอะนะ
เอาเป็นว่ากระหม่อมฉันขอตามเสด็จพี่ไปด้วยกระหม่อมฉันจะได้ไปดูแลรักษาความปลอดภัยให้กับเสด็จพี่สุภสิทธิ์
ใช่
นะพะยะค่ะ
ให้ไปไหมอ่ะ
ถ้าอย่างนั้นให้น้องไปด้วยได้ไหม
ให้ไป เสด็จพ่อเลยขัดใจตลอดเลย
ก็ให้น้องไปด้วยเป็นไรไปเลย
เอาไปก็ไปแต่ว่าตามห่างๆแล้วกัน
จะไปแล้วเหรอเสด็จแม่ยังไม่ได้ร้องลิเกเลย
ให้แม่ร้องเหรอ
แม่ร้องแม่
เสด็จแม่ร้อง
เบลสอนน่ะ
ไอ้จี้มึงสอนดีกว่าขอร้องมโนอ่ะร้องแม่ร้องตามมัน
ฮะ
สิบนิ้วมโน
โอ้10 นิ้วด้วยแม่10 นิ้วมโน
สิบนิ้วมโน สิบนิ้วมโนสมโมทนี
นี่ครูเลยเนี่ย
เสียงแหบนะมึงอะ นอนซะมั่ง
งานเยอะเขาไหมขา
แม่เขาไม่ได้เสียงแหบนะเขาเสียงเฮี้ยนะ
เฮ้ยเสียงอะไรเนี่ย
เออนั่นแหละ
งานเยอะ
อ่ะ10 นิ้วมโนอ่ะ
เสด็จแม่เอาซะหน่อย
สิบนิ้วมโน
ว้าว
อ่า
สัมโมทนี สัมโมทนี
ร้องต่อสิ
เอาทำนองก่อนเอาทำนองมาก่อน
อ่า
สิบนิ้วมโน สัมโมทนี
แม่
อ่า
มันจะออกมาละหมาดหน่อยแม่
เอาแม่เอาแม่สู้เขาแม่สู้เขา
แล้ว ทำไมต้องให้สอน
กูว่าแม่กูกลับไปนอนละเมอว่ะ
นี่ดีว่าเมืองไทยเลยนะเนี่ย
สัมโมทนี
สิบนิ้ว พนม
เอาสมสิบนิ้วมโน สิบนิ้วมโน
มโน
สัมโมทนี
สัมโมทนี
ครับ
สิบนิ้วมโน สัมโม ทนี
เออ
ยากกว่าร้องเพลงฝรั่งอีก
ด้วยสุนทรี ยรส
ด้วยสุนทรียรส
เจ๊คิมอวยพรเป็นกลอนสด
เจ๊คิมอวยพรเป็นกลอนสด ฮะ
เริ่มเกี่ยงกันบอกแล้ว
ให้ท่านทั้งหมดสุขสันต์
ให้ท่านทั้งหมดสุขสันต์ใครมาชมคืนนี้ให้เป็นเศรษฐีทั่วกัน
โอ้โห แม่สุดยอดนี่
งานอีเวนต์ต้องไม่จ้าง
ไปไปนี่
อะ
แม่อยู่
เออ
มึงออกไปเลย
กูอยู่นี่กูจะไปไหนล่ะอีนี่
มึงทำยังไงให้ลูกศิษย์ร้องแสงครูได้
แม่เขาเก่ง
นี่ดีแล้วไม่ยากค่ะเอาเป็นว่ากระหม่อมฉันน่ะไปกับเสด็จพี่
พ่อให้เวลาแค่7 วันเท่านั้นถ้าเช่นนั้นรีบไปรีบมา
ก็ได้
เดี๋ยวพ่อพาแม่เจ้าไปเข้าพักก่อนแล้วกัน
เอาน้องเอสเดี๋ยวรับรางวัลด้านนี้ด้วยหนู
โชคดีนะลูกนะ
เสียงปรบมือให้
ขอเสียงปรบมือให้กับเจนนิเฟอร์คิมครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ที่สละเวลามาร่วมโชว์วันนี้นะคะ
ประคองประคองแม่
ฝากติดตามรายการเมาส์อยู่กับปากอยากอยู่กับคิมมาด้วยนะคะ
เมาส์อยู่ปากอยากอยู่คิมออกอากาศ 20 กรกฎาคมนี้นะคะทางช่อง 3 เวลา 7:25 น.ค่ะ
แม่เข้าทางนี้
แม่หาทางเข้าไม่เจอ
จะไปหาตะป๊อก